คุณกำลังสร้างสรรค์ผลงานเฮ้ยผลงาน ผลงานศิลปะอีกแล้วครับ สวยไหมครับ
สวย
สวยมากไหมครับ
สวยค่ะ
สวยมากครับ คุณกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ทาง
ทำอะไรนะครับ ทำอะไรนะไม่ได้ยิน ทำอะไรนะ ไม่สีอะไรมากครับบนเนี้ย Pink green blue แล้วไปเอาดินมันมาจากไหนอะ เอามาจากตรงนี้เหรอ โอ้โห เลาะรางรถไปติดเลย นี่สีน้ำเงินล้มแล้วเอาคุณเลาะ อ่ะ แปะ แปะเข้าไป
อา
สวยไหมคะ
อาเว
red โอเค red
อา
อย่ากินนะ
อา
อ่ะ blue
อากุย
เต็มกำแพง โอเค สวยมาก สวยไหม ยิ้มหวานหน่อย ชอบไหมผลงานตัวเอง